สวัสดีค่ะ คลิปการสอนวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่องของพายุนะซึ่งพายุก็จะเป็นลมชนิดหนึ่ง แต่เป็นลมที่มีความรุนแรงอ่ะมันมีความรุนแรงมากขึ้นกว่าลมธรรมดา โดยพายุจะประกอบไปด้วยทั้งหมดสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งเราจะเรียกมันว่าพายุฝนฟ้าคะนอง พายุฝนฟ้าคะนองจะเป็นพายุที่เกิดขึ้นประจำในพื้นที่เขตร้อน เกิดจากมวลอากาศร้อนลอยตัวสูงขึ้นแล้วเย็นลงอ่ะมันมันร้อนก่อน พอร้อนปุ๊บ อากาศร้อนเนี่ยจะลอยตัวสูงขึ้น แล้วอยู่ๆมันก็เย็นลง จึงทำให้เกิดการควบแน่นและการกลั่นตัวกลายเป็นไออ่าซึ่งพายุชนิดนี้จะสร้างผลกระทบก็คือจะทำให้เกิดฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน พายุกลุ่มแรกเราจะเรียกมันว่าพายุฝนฟ้าคะนอง มาดูกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองมีชื่อว่าพายุ ทอร์นาโด พายุทอร์นาโดเนี่ยจะเป็นพายุที่มีความเร็วลมสูงสุด ใกล้จุดศูนย์กลาง จะ มีความเร็วประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกิดจากการประทะกันของมวลอากาศที่มีอุณหภูมิต่างกันมากอ่าโดยเมื่อมันที่มีขนาดใหญ่แล้ว มันมีความเร็วลมสูงสุดแล้ว มันจึงสร้างผลกระทบและสร้างความเสียหายให้กับสิ่งปลูกสร้าง แล้วยังเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตอ่าพายุตัวที่สองเราจะเรียกมันว่าพายุทอร์นาโด พายุทอร์นาโดจะเป็นพายุที่มีความเร็วลมสูงสุด ก็คือหนึ่งชั่วโมงมันสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ห้าร้อยกิโลเมตรอ่าหนึ่งชั่วโมงเคลื่อนที่ได้ห้าร้อยกิโลเมตร มาดูพายุตัวสุดท้าย พายุตัวสุดท้ายเราจะเรียกมันว่าพายุหมุนเขตร้อน พายุหมุนเขตร้อนเนี่ยจะเป็นพายุที่มีขนาดใหญ่ อ่ะมีขนาดใหญ่ใหญ่มากๆ มันก่อตัวขึ้นในทะเล แล้วจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางระหว่างพายุอ่ะจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรอ่ะมันจะมีขนาดใหญ่มาก พอมันมีขนาดใหญ่ปุ๊บ มันก็เลยสร้างผลกระทบสร้างความเสียหายก็คือมันจะทำให้เกิดฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน แล้วทีนี้อาจจะสร้างความเสียหายต่อสิ่งปลูกสร้างได้ ทบทวนอีกรอบนึงเด็กๆ พายุแบ่งออกเป็นกี่กลุ่มคะ พายุแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม โดยกลุ่มที่หนึ่งเราจะเรียกว่าพายุฝนฟ้าคะนอง กลุ่มที่สองเราจะเรียกมันว่าพายุ ทอร์นาโด และกลุ่มที่สามเราจะเรียกมันว่าพายุหมุนเขตร้อนอ่าซึ่งพายุแต่ละอย่างจะมีการสร้างความเสียหายด้วยกันทั้งสิ้นเลย มาดูแบบทดสอบหรือว่าแบบฝึกหัดที่จะให้นักเรียนทำ ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำอยู่สี่ข้อ ให้นักเรียนลอกโจทย์แล้วตอบคำถาม สี่ข้อนี้มาให้ครู เสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วส่งมาให้ครูทางไลน์นะคะ ทำส่งให้ครบทุกคนนะ สำหรับวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์เอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ